สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ Fairy Tail Forces Unite แล้วมันต้องทำเสียงขนาดนั้นมันนั่นนะ <laughs> เออมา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 คือเรายังค้างคาอยู่กับรอบที่แล้วเว้ย คือประเด็นคือจะบอกว่า เอ่อ อะไรวะ คือ เออ นี่นี่นี่ อสูรเวท limited ทุกคน login แปดวันยาวๆนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดอยู่บ้านเล่นเกมกันดีกว่านะครับ Cloud Cash อ่า มัน Cloud Cat มันเป็นแมวเหรอวะ หรือว่าชื่อ เออเออเออขอโทษไม่รู้เรื่อง <laughs> ประเด็นคือคราวที่แล้วนี่ Fairy Pass อะไรไม่เอาไม่ใช่ อะไรแพ็กเกจไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอา Fairy Pass รางวัล รับทั้งหมด โอ้ ได้ชิ้นส่วนของกาซิลด้วย อ่า สิทธิพิเศษ อะไรวะ ไม่รู้เว้ย อ้าว ร้านค้าดีกว่า คือคราวที่แล้ว อุ้ย ส่วนลดรายสัปดาห์ มีอะไรอ่ะ เฟอร์นิเจอร์ แพ็กตาสูตร ไม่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  คือจะบอกว่าคราวที่แล้วอ่ะ เรามาล่าเนโกะบอลลูนใช่ป่ะ แล้วคือมันไม่ได้ อ๋อ เรารู้แล้วเว้ยว่าดูยังไง นี่พาหนะ เนโกะบอลลูนอยู่ไหนวะเนี่ย เนโกะบอลลูน เนโกะบอลลูน อ่า นี่นี่นี่เนโกะบอลลูน ก็โอเคนะ แล้วคือมันเพิ่มนี่เว้ย มันเพิ่ม มันเพิ่ม เอ่อ เอ่อ P attack กับ M attack อย่างละสามสิบ คือใครเล่นสายไหนก็ได้นะเว้ย แต่คือตอนเนี้ยมันมีตัวบูคาเพตตัวเนี้ย P Def Block เหรอ Def Block Block เออ การบล็อกอะไม่รู้อะแต่คือตัวเนี้ยซื้อได้หรือเปล่า มันซื้อได้เลยนะเว้ย เราซื้อได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน สินค้าหายาก นี่ โอ้ อีกนิดนึง แต่คือไม่เอาเว้ย คือเราไม่เอาเว้ย <laughs> เราชอบเสียวเว้ย <laughs> คือประเด็นเราไม่เอาเนโกะบอลลูนละ พอ เบื่อ วันนี้เราจะมาดูนี่เลย เราอยากจะได้ชิ้นส่วนของเอลซ่าเว้ย คือตัวละครไม่รู้ดิ ใช่หรือเปล่า ใช่ดิ <laughs> คือถ้าตัวละครมันจะเก่งไม่เก่งเนี่ย มันต้องแบบมีชิ้นส่วนเพื่ออัพตัวละครไปเรื่อยๆ คือเรามันได้มันแจกเอลซ่า แต่เอลซ่าไม่เก่งหรอก ถ้าไม่มีการอัพตัวมันใช่ป่ะ เออ คิดเองนะ <laughs> เราก็เลยว่า เราจะไปเปิดกล่องเอลซ่า คือไม่ได้เยอะหรอกกี่ใบวะเนี่ย เดี๋ยว รู้สึกว่าน่าจะได้สัก ล่าชิ้นส่วนเอลซ่าเนาะ เฮ้ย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 เจ้าชิ้นส่วนเอลซ่าไม่ได้เอาเนโกบอลลูน <laughs> แปดสิบป่ะ แล้วให้ดูกันไปเลย อ่ะแปดสิบ เอาแปดสิบแล้วกันกลมๆ แล้วให้ดูกันไปเลยเว้ยว่าสมควรที่จะซื้อหรือเปล่า หรือว่าใครมันจะดวงดีชิ้นส่วนเอลซ่า หนึ่งถึงสามสิบ ชิ้น เออ ซื้อแม่งเลย แปดสิบ กล่อง มา แปดสิบ กล่อง เอ้ย เดี๋ยว มันมีอันนี้ด้วยเว้ย เดี๋ยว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  เออ นี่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  เอาตั๋วนี่ก่อนดีกว่า คือคุณสามารถค้นพบจอมเวทระดับ เอส เอส ได้ คือเอาเลยเว้ย แล้วเห็นว่ามันมีมันมี combo ระหว่างไอตัวพวกนี้ด้วยนะ อะไรการ์ดฟีดเหรอ การ์ดเจลาดฟีด คือแบบว่ารู้สึกว่าผนึกกับอะไรวะ กับตัวไหนไม่รู้อ่ะ มันก็โอเคอ่ะ ร้านค้าจอมเวทเข้าชมเลยแล้วกัน เรามีการ์ดใช่ป่ะ เปิดเลยนะ ทีละอันมีสิบเก้าอัน เราลุ้นอันนี้ก่อนว่าโชคมันจะมาหาเราหรือเปล่า มา ลาก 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 อะไรวะ โอ้ ได้เงิน Magic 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 อะไรวะ ลาก อ๋อ ต้องมีหมุนหมุนเหรอ หมุนหมุนเหรอ <laughs> โอ้โห ได้ลูซี่ สามชิ้นแน่ เปิด มันต้องมีแบบหมุนหมุนเวียนเวียนระบายสี ระบายสีสัน ระบายสีสัน เพื่อ ไม่น่าจะใช่มั้ง ติ๊กถูกแล้วกัน อ่า ติ๊กถูก <laughs> คือ ระบายสีสันแล้วมันจะได้เหรอ โอ้ ได้โกสองพันเลยเว้ย ระบายสีสันหน่อย ระบายสีสัน คือมันต้องทำเหรอวะ เอา คือดวงมันดวงมันก็ดู เออ magic card นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ แลก magic point วิ่งวนดู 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 ปราบเขาให้ อ๋อ ไม่ใช่ละ มันต้องลากแบบนี้ มันต้องลากแบบนี้ โอ้ แต่ที่เราจะเอาเนี่ยยังไม่โผล่เลยนะ คือแม่ง แม่งเกลือทุกเกมจริงอะ <laughs> โอ้ยยูกะ อย่าประสาทเสียกับมันจริงๆเลยว่ะ ล็อกอินพรุ่งนี้จะได้รับกล่องเวทมนต์ เอส เอส สิบ กล่อง โอ้ ล็อกอินกันอย่าลืมนะครับ เมื่อกี้มีข้อความ เด้งขึ้น โอ้ ดิการ์ด เหลือเก้าอัน คือ ไม่ค่อย ไม่ค่อยคาดหวังนะ คือมันแบบมัน <tsk> มันเกลือไงไม่รู้อ่ะ <chuckles> ไม่ค่อยคาดหวังตั้งแต่เนโกะบอลลูนแล้วอ่ะ คือรู้ว่าแบบ มันไม่ให้อ่ะ <laughs> แต่เราก็อยากเสียวไง แต่เราก็อยากเสียวไง เหลือแค่ห้าอันเองนะ แม่ง นี่ยังไม่ได้ไปทันไปเปิดกล่องที่เราซื้อมาเลยนะ <laughs> ดวงมันไม่มีเลยว่ะ Magic Card รู้สึกว่า Magic Card ต้องไปแลกแน่เลยว่ะ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมครับ สิบเก้า อัน การ์ดสักอันยังไม่ตกเลย แล้ว แปดสิบ อันที่เมื่อกี้เราซื้อมันจะตกไหมวะเนี่ย เห็นไหม ไม่มี แม่ง ขี้เกลือ ดูดิ เห็นไหม เจอแล้วไม่ โกง ดูรางวัลแลอย่าฝันเลย นี่ยังไม่เข้า พวก การ์ดม่วงเลย ไอ้การ์ดทองเลยอะ พวกการ์ด เอส เอส หรือเปล่า มัน เอส เอส เนาะ ดูดิ ยังไม่ถึงไหนเลย ไม่ยังอยู่แบบพวกแบบไก่กา กระจอกกระจอก พวกอยู่ข้างล่าง โซนข้างล่างหมดเลยอะ เฮ้ย เห็นหรือยังครับเพื่อนๆ อันไหนสมควรเปิด อันไหนเนี่ย ร้านค้าจอมเวท แล้วยังไงอะ การ์ดยังไงอะ มันต้องใช้ โอ้ ฝันละเมออีกแล้ว โอเค ช่างมัน ช่างมัน เรารู้อยู่แก่ใจ เรา เรารู้อยู่แก่ใจ หมดแล้วด้วยเพชร <laughs> อ่าโอเคโอเค นี่อะไรเนี่ย ตาอะไรไม่รู้ อยู่ไหนนี่ แปดสิบกล่องของเราอยู่ไหน เอาเฮ้ย อ๋อ นี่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  เอลซ่า มา ป่ะ อุ้ย สามชิ้น ไม่ไม่ค่อยๆเปิด อุ้ยหกชิ้นแล้ว เก้าชิ้น สิบสอง เฮ้ยเฮ้ย สิบสาม ดูดิแปดสิบกล่อง <laughs> โคตรกระจอกเลยว่ะ เท่าไหร่สิบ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 สามเป็นสิบหกหรือเปล่าเออใช่อยู่มั้ง แบบสามสิบชิ้นโผล่มาอย่างเงี้ยมีป่ะ สิบเจ็ด โอ้โห สิบแปด โอ้โหเกลือไปเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ้โห แปดสิบกล่องนะเพื่อนๆ ยี่สิบสาม หมดแล้ว โอ้ โอ้ตายแล้ว <laughs> เอ้ยแม่เจ้า ยี่สิบสี่ ชิ้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนดิ เอ่อ จอมเวท ยังไงวะเนี่ย แล้วมันต้องเข้ายังไงวะเนี่ย อัปเกรด มันต้องมีนี่แน่เลยนี่ ออร่ารอยเท้าไม่ใช่ดิ อ๋อ มันก็ได้ เออ มันได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนของตาจันทาด้วย อ้าว โอเค หยวนหยวนเนี่ย นี่คู่หูจอมเวท ใช่ คู่หูจอมเวท ใช้กี่ อ๋อ มันคือเป็น เป็นเลเวลไปเลย มันเป็นเลเวลไปเลย มัน มันอยู่เลเวลหนึ่งใช่ป่ะ เดี๋ยวเราอัพเท่าไหร่อ่ะ โอ้ คู่หูเป็นเลเวลห้าเลยนะ แต่ได้ยี่สิบกว่าชิ้นเองอ่ะ เอาเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ เราก็เป็นแค่แบบ ลูซี่สามชิ้นก็ได้ โอ้ กระจอกไปเลย คือถ้าเกิดแบบมันไม่อัพมันก็ไม่เก่งอะ อะ พูดตรงไปตรงไปตรงมานะ เอลซ่าเลเวลห้า <laughs> อ่า โอเคครับ นี่นี่ไอ้นี่ดีกว่า มาคารอฟนี่ดีกว่า แต่ว่ามันต้องเติมตังค์โคตรเยอะเลยกว่าจะได้อัพ ชิ้นส่วนมันมานะ โอเค ตามนั้นครับให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องเอลซ่า แล้วผลลัพธ์ก็คือได้เลเวลห้า นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นกันไปเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรแปลกๆ ที่เราจะมา เสี่ยงโชค เออ เราก็จะมาเปิด ยั่วเพื่อนๆกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.